Smart Tips วันนี้พามาทำความรู้จักกับคำศัพท์ทางการเงินและการลงทุนสองคำคือ พอร์ตการลงทุนและกลยุทธ์การลงทุนระยะยาว กลุ่มหลักทรัพย์หรือพอร์ตการลงทุนหมายถึงกลุ่มสินทรัพย์ทางการเงินที่ประกอบไปด้วยหลักทรัพย์ที่แตกต่างกันตั้งแต่สองหลักทรัพย์ขึ้นไป โดยหลักทรัพย์แต่ละประเภทแต่ละหลักทรัพย์จะให้ผลตอบแทนในอัตราที่แตกต่างกัน รวมทั้งมีความเสี่ยงและได้รับผลกระทบจากปัจจัยเสี่ยงที่แตกต่างกัน อัตราผลตอบแทนของกลุ่มหลักทรัพย์จะคำนวณจากค่าเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักของอัตราผลตอบแทนที่คาดว่าจะได้รับของหลักทรัพย์ทั้งหมดในพอร์ตการลงทุน ส่วนความเสี่ยงของกลุ่มหลักทรัพย์จะขึ้นอยู่กับค่าความเบี่ยงเบนมาตรฐานของหลักทรัพย์แต่ละตัว และค่าความแปรปรวนรวม หรือค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์ระหว่างหลักทรัพย์ในพอร์ตการลงทุน การกำหนดสัดส่วนเงินลงทุนในหลักทรัพย์แต่ละประเภทหรือแต่ละหลักทรัพย์เพื่อให้พอร์ตการลงทุนมีค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์ระหว่างหลักทรัพย์น้อย จะช่วยลดความเสี่ยงในการลงทุนได้ ผู้ลงทุนจึงต้องวางแผนการลงทุนหรือวางแผนการบริหารกลุ่มหลักทรัพย์อย่างรอบคอบ เพื่อสร้างพอร์ตการลงทุนที่จะให้ผลตอบแทนดีที่สุดในระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ส่วนคำว่ากลยุทธ์การลงทุนระยะยาวนั้นคือการลงทุนแบบซื้อแล้วถือ เป็นกลยุทธ์สำหรับผู้ลงทุนที่เชื่อว่าราคาของหลักทรัพย์จะปรับตัวเข้าหาราคาที่แท้จริงในระยะยาว จึงเลือกลงทุนในหลักทรัพย์ที่มีราคาต่ำกว่าที่ควรจะเป็น แล้วถือหลักทรัพย์นั้นไว้เพื่อรอให้ราคาหลักทรัพย์ปรับเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ โดยไม่สนใจความผันผวนของราคาหลักทรัพย์ในระยะสั้น ผู้ลงทุนที่ใช้กลยุทธ์แบบ buy and hold มักจะไม่ขายหลักทรัพย์หากไม่มีความจำเป็นต้องใช้เงินสด แต่จะมีรายได้จากเงินปันผลนอกจากนี้กลยุทธ์นี้ยังช่วยให้ผู้ลงทุนประหยัดค่าธรรมเนียมในการซื้อขายหลักทรัพย์ด้วย ผู้ลงทุนที่ไม่มีปัญหาเรื่องสภาพคล่อง และยังรับความเสี่ยงได้ไม่มากนัก อาจจะใช้กลยุทธ์แบบ buy and hold เพื่อลงทุนในกองทุนรวมแบบปิด ที่มีอายุการไถ่ถอนในระยะยาว การลงทุนแบบเฉลี่ยต้นทุนเป็นการทยอยลงทุนอย่างสม่ำเสมอด้วยเงินจำนวนเท่าๆกัน เพื่อลดความเสี่ยงจากตลาดที่อาจจะเกิดขึ้น เช่นลงทุนในกองทุนรวมหุ้นทุกเดือน เดือนละ หนึ่งหมื่น บาทเป็นต้น ซึ่งการลงทุนอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องแบบ Dollar Cost Average นี้ จะทำให้ผู้ลงทุนได้ซื้อหลักทรัพย์ทั้งในภาวะตลาดดีและไม่ดี โดยจากสถิติระยะยาวผู้ที่ลงทุนแบบ Dollar Cost Average จะซื้อหลักทรัพย์ได้ในราคาเฉลี่ยต่ำกว่าราคาตลาด การลงทุนแบบ Dollar Cost Average จึงเหมาะกับผู้ลงทุนรายย่อยที่ต้องการลงทุนในระยะยาว